T เล็กค่ะ ยกส้นเท้าขึ้นลอยขาขวาขึ้นมานะคะก้าวขาขวาสู่ Airplane Pose ได้ตำแหน่งของขาขวาแล้วยกขาซ้ายขึ้นกางแขนออกเสมอไหล่ในท่าเครื่องบิน ห้า ลมหายใจเข้า balance คว่ำสะโพกซ้ายด้วย สี่ สาม ลำตัวขนานพื้นค่ะ สอง ต่อท่า Warrior Three นักรบที่ สาม ค่ะ ห้า มือประกบเหมือนรูปตัว T ใหญ่นะคะ สี่ กดนิ้วเท้าแน่นๆค่ะ สาม สอง หนึ่งค่ะมือวางถอยกลับไปวินยาสะจตุลังก้ายกศอก หายใจเข้า slide up dog เงยหน้า พลิกเท้ากลับหายใจออกก้มหน้า downward facing dog ค่ะ หายใจเข้าเติมลม หายใจออกยาวนะคะ ข้างซ้ายบ้าง T เล็กค่ะ ยกส้นเท้าลอยขาซ้ายขึ้น ก้าวขาซ้ายตรงกลางระหว่างมือ Airplane Pose กางแขนออกด้านข้างเสมอไหล่ ล็อกหน้าท้องด้วยใช้แกนกลาง ห้า กดนิ้วเท้าซ้ายแน่นๆ สี่ สาม สอง จิตนิ่งค่ะ Warrior Three อีก ห้า ลมหายใจเข้า คว่ำสะโพกขวาดีๆ สี่ ไม่เอียงข้างด้านใดด้านหนึ่ง สาม พี่เขียวก้มไปไหม สอง หนึ่ง มือวางถอยกลับจตุลังก้ายกศอก